โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่กำลังจะปรับเข้ามาในวันที่ 11 เดือน 9 กันนี้นะครับ ก็จะมีการปรับแต่ฮีโร่ล้วนๆเลยนะครับ ว่ามาดูเดี๋ยวมีอะไร buff กันไปบ้างนะครับใน patch นี้นะครับอ่ะดอยขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับ อย่าง slim ครับ slim มีการ buff ในส่วนของท่า 2 นะ สามารถมีฟังก์ชันในการกระโดดปาหอกแล้ว สามารถง้างปาหอกบนอากาศได้ แต่การง้างเนี่ยเราก็จะค่อยๆ slow ตัวเองอยู่บนอากาศนะ เพราะงั้นก็อาจจะเป็นเป้านิ่งได้เหมือนกัน เพราะงั้นไม่ใช่ว่าเป็นข้อดีมีข้อเสียด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็สามารถทำให้เราเนี่ยเลือกจุดลงได้หลายที่ อย่างเช่นเราขึ้นไปโดดด้านขวาโดดไปโดดซ้ายได้อะไรอย่างนี้ถ้าเราปาท่าหนึ่งไปด้วย มันก็จะเป็นการแบบซิกแซกได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ท่า 2 ดูมีมากกว่าดอยว่าไม่ได้มีประโยชน์หนักขนาดนั้น ในส่วนของ ultimate ครับก็คือสามารถปาท่า 1 แล้วได้ damage ของ ulti ได้นะครับเหมือนการตีธรรมดาก็ buff นิดหน่อยในส่วนของ damage ให้ slim เนาะโดยรวมดอยว่า slim ก็เหมือนเดิมไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ก็มีของเล่นมามากขึ้น โดยการกระโดดแล้วปาหอกเพื่อ slow ตัวเองบนอากาศได้ เพื่อแบบเปลี่ยนจุดลงได้อะไรอย่างนี้ แต่ถามดอยว่าไม่ได้จำเป็นเบอร์นั้นนะครับอาจจะใช้มีมใช้โดดไปปาหลอกได้ หรือใช้โดดไปเช็คพุ่มอะไรเงี้ยพอได้บ้างนะครับประมาณนี้ ต่อมาที่ Y'bneth กันบ้าง Y'bneth เนี่ยเดี๋ยวดอยขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเนาะมันอ่านแล้วอาจจะงงนะครับสรุปง่ายๆคร่าวๆนะสำหรับ Y'bneth นะครับ Y'bneth ใน patch ต่อไปนะครับ ulti มันก็จะคล้ายๆเดิมแหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่ ulti ของ Y'bneth เนี่ยมันเมื่อก่อนมันจะยืนอยู่กับที่เนาะแล้วก็ปักชำแล้วก็มีเม็ดมะยมลงมาถูกไหมอันนี้ปรับใหม่มันจะกระโดดไปปักชำได้นะคือเหมือนอารมณ์เหมือนเซริก้าอะไรเงี้ยสามารถกระโดดไปได้นิดหน่อยเนาะแล้วก็ปักชำลงไปนะครับถ้าเกิดมันปักชำปกติแบบไม่กด skill อะไรเลยเนาะมันก็จะมาวงกลมวงเดียวนะครับพอกลางวงปุ๊บก็ slow ทุกคนในวงเลยทันที แล้วก็จะมีวงปาเม็ดมะยมเหมือนเดิมใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดเรากด skill 2มันก็จะสามารถได้เม็ดมะยมออกมาอีกวงหนึ่งซึ่งไอ้2วงนี้มันก็จะเชื่อมกันนะครับตามรูปที่ดอยขึ้นไว้นะฮะเราก็สามารถขยับได้เลยตามซ้ายขวาอันนึง analog ulti อันนึงอนาล็อกท่า2เนาะก็อาจจะกดยากนิดนึงเพราะว่าต้องใช้ 2 นิ้วเนาะถ้าเราอยากจะกางเป็นอารมณ์เหมือนกางหนังยางนะฮะพอเรากดได้ปุ๊บมันก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้เนาะทำให้เราสามารถ stun ศัตรูได้ค่อนข้างง่ายเนาะทีนี้ถ้าศัตรูโดนเม็ดมะยมครบ 10 เม็ดก็จะโดน stun ไม่พอก็จะโดนดึงมาหา Y'bneth ด้วยนี่ก็คือส่วนของ ulti นะฮะแล้วก็ในระหว่างที่ Y'bneth การ ulti อยู่ใน Y'bneth เนี่ยกัน CC ปกตินะฮะแล้วก็สามารถใช้ skill 1ล่างอัปเกรดก็คือท่าพุ่งได้แล้วก็ใช้ spell ได้นะครับใช้ระเบิดได้ด้วย <laughs> นะครับแล้วก็สามารถอะไรที่ดอยบอกนะสามารถกดท่า 2 เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนวงออกมาอีกหนึ่งวงได้นะสามารถวางเม็ดมะยมได้ 2 ที่พร้อมกัน ในส่วนของ damage เนี่ยโดน nerf ลงมาครึ่งหนึ่งเนาะจากปกติมันเป็น 40คูณ1%นะครับก็โดนลดลงมาครึ่งหนึ่งเนาะการรีเลือดเองรี 2%เท่าเดิมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไอ้ damage ที่โดน nerf ลงมาครึ่งหนึ่งเนี่ยดอยบอกให้ไว้ก่อนคือ ถ้าเกิดวาง 2 วงในจุดที่เดิมเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะยัง damage เท่าเดิมนะเพราะงั้นก็เหมือนไม่ได้ nerf นะเป็นการทำให้ Y'bneth เนี่ยมีจุดในการเล่นมากขึ้นมากกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ ulti ถือว่าเวอร์วังอลังการมากขึ้นเยอะนะครับโอเคมาต่อที่ตัวไฮไลท์ตัวต่อมานะครับอย่าง volkath ครับ volkath นะครับ patch หน้านะครับก็จะเปลี่ยน ulti ใหม่นะครับเมื่อ ulti เราเมื่อก่อนเนี่ยจะโดดมาแล้วก็จะผลักศัตรูออกรอบๆใช่ไหมแล้วก็ stun 0.5 วิอันเนี้ยปรับใหม่นะครับกลายเป็น knock up ศัตรูนะครับขึ้นไปนะครับ 0.5 วิแทน คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดศัตรูมันอยู่ใกล้ๆเราเงี้ยโดน knock up ปุ๊บอะเราปามือแบบอัดได้เลย ไม่ต้องแบบกังวลไม่ต้องเล็งเพิ่มเพราะว่าศัตรูมันอยู่กับที่เดิมเนาะเพราะงั้นก็จะปามือซ้ำได้ง่ายมากขึ้นนะครับเป็น knock up แทนเนาะแล้วก็ระหว่างที่ ulti อยู่เนี่ย patch หน้าเนี่ยก็จะสามารถกดท่าหนึ่งกดไอเทมได้ แล้วก็กด spell ได้ด้วยนะก็เล่น weak ได้เล่นดาบ weak ได้นะครับกดแข็งได้ด้วยกดได้หลากหลายเลยนะครับบนหลังม้านะครับก็เป็นการ buff ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะกด skill หนึ่งได้ไอ้ส่วนตีเร็วขึ้นไหมอันนี้ไม่มีคนการันตีว่ามันตีเร็วขึ้นไหมนะแต่ว่าแค่มันกด skill หนึ่งได้กดไอเทมได้เงี้ยดอยว่าชีวิตมันก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับแต่มีข้อเสียแถมมาให้นะครับคือม้านะครับ patch หน้านะครับถ้าเกิดโดน stun ขณะที่กำลังกระโดดลงม้านะครับไอช่วงที่มันกำลังเอาดาบปักพื้นเนี่ยสามารถโดนขัดได้นะถ้าโดนขัดปุ๊บก็จะไม่อมตะแล้วก็จะไม่ stun ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับ Volkath เนาะต่อมาครับมาอยู่ที่หยานกันบ้างครับหยานครับมีการ buff skill 1ให้แรงมากขึ้นนะครับจาก 250 นะครับบวก 40 ต่อเลเวลกลายเป็น 300 บวก 60 ต่อเลเวลเวลสุดท้ายแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะประมาณแบบ200 หน่วยได้เลยนะครับแถมสเกลเนี่ยเพิ่มมา 15%ด้วยจาก 100%กลายเป็น 115%นะก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะเหมือนกันดอยมองว่าหยานเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ย base skill ก็จะช่วย damage ได้เยอะเหมือนกันเป็นท่าหนึ่งตอนกวาด damage นะครับก็จะแรงขึ้นเนาะดังรูปประมาณนี้นะครับโอเคนะครับมาต่อที่ตัวของอลิสกันบ้างอลิสเนี่ยได้รับการ buff ในส่วนของท่า2นะครับท่า2ของอลิสเนี่ยได้รับโล่ที่เยอะขึ้นมากนะเมื่อก่อนมันจะเป็น 300ถึง600 ใช่ไหมปรับใหม่มาเนี่ยมันก็จะเป็น 500นะครับถึง 900 เลย แล้วก็คูณพลังเวทมากขึ้นกลายเป็น 85%ด้วยนะครับก็คือเวลแรกเนี่ยเพิ่มมาก็เยอะกับเกือบเท่าเวลสุดท้ายของเมื่อก่อนแล้วบอกตรงๆว่านอกจาก cooldown ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ยังจำนวนโล่ที่ค่อนข้างเยอะนะดอยมองว่าอลิส patch หน้าเนี่ยก็ได้แจกโล่ได้ค่อนข้างจะสยองเหมือนกันใน teamfight นะดอยมองว่าก็น่าทำให้มันกลับมาพอเล่นได้นะสำหรับอลิสนะครับประมาณนี้นะฮะตัวต่อมาครับอย่าง elendor ครับ elendor ได้รับการ buff ในส่วนของ skill 2ครับแล้วก็ ulti นะครับ skill 2ของ elendor ครับ buff มานะครับ damage จาก 200บวก40 ต่อเลเวลคูณ 0.5 เนี่ยกลายเป็น 250บวก50 ต่อเลเวลคูณ 0.65 นะ damage ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าถามดอยคือปกติ elendor แรงอยู่แล้วนะดอยคิดว่าการ buff อันนี้มามันก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะเล่นได้ง่ายมากขึ้นไปอีกปกติเป็นตัว meta แล้วตัว meta ที่ได้รับ buff เนี่ยยังไงก็มีแต่ข้อดีนะครับก็น่าจะ meta ต่อไปนะสำหรับ elendor นะครับส่วน skill 3ครับก็มีการ buff cooldown มาให้นะเวลสุดท้ายเหลือแค่ 20 วิเท่านั้นก็พลิ้วมากขึ้นนะฮะในช่วง late game ประมาณนี้นะครับลด cooldown ไป 4 วินะครับ airi ครับ airi มีการ buff ในส่วนของท่า1นะครับให้มีปลาดาวกระจายใส่ได้แรงมากขึ้นนิดหน่อยนะครับดอยคำนวณให้แล้วนิดหน่อยก็แรงขึ้นมา100 200เนาะก็ใช้เคลียร์ creep ได้ดีขึ้นนะใช้ฟาร์มป่าได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้ใส่คนก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้ใช้รูนเจาะเกราะเนาะแล้วก็ท่า2 airi เนี่ย cooldown ช่วงต้นเกมลดลงมาเหลือจาก 10 วิเนี่ยเหลือ 8 วินะครับแล้วก็สุดท้ายก็ cooldown เท่าเดิมก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดอยมองว่าก็ยังเล่นยากอยู่ดีสำหรับ airi นะครับประมาณนี้มีการแก้ bug ทอนนะครับกระสุนนัดสุดท้ายเนี่ยหาย bug แล้วแต่ดอยไม่ชัวร์ว่าเวลา dash ยิงเนี่ย damage ยัง bug อยู่หรือเปล่าโอเคค คร่าวๆสำหรับ patch นี้ก็จะประมาณนี้นะดอยสรุปให้ฟังสั้นๆนะก็จะมี slim นะครับสามารถกระโดด slow motion กลางอากาศแล้วก็ปาหอกได้เลือกทิศทางได้นะครับ Y'bneth ครับก็สามารถกระโดดไปกลาง ulti ได้นะครับแล้วก็สามารถแยกวงเม็ดมะยมออกมาเป็น 2 วงได้ด้วยการกด skill 2นะครับแล้วก็กด spell ระหว่าง ulti ได้อะไรเงี้ยก็คือแบบเล่นง่ายขึ้นเล่นได้ลื่นมากขึ้นนะข้อจำกัดน้อยลงนะครับ Volkath นะครับ ulti แล้วก็สามารถกดท่า1ได้กด spell ได้กดไอเทมได้นะครับแล้วก็ ulti กลายเป็น knock up แทนก็เล่นง่ายมากขึ้นนะครับมีข้อเสียคือโดนขัดตอนลง ulti ได้นะเพราะงั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับ Volkath เนาะโอเค Yan damage แรงขึ้นนะ alice แจกโล่ดีขึ้นนะครับ elendor แรงขึ้นเนาะแล้วก็ airi นะครับ damage ท่า1ดีขึ้นท่า2 cooldown ไวขึ้นนะครับประมาณนี้มีแก้ bug ทอนก็คือ nerf ทอนเล็กน้อยนะครับประมาณนี้อ่ะสั้นๆ ก็อันนี้เป็น rank tier ก่อนที่ดอยจะปรับนะครับวันที่ 9 เดือน 9 เนาะดอยคิดว่า Volkath น่าจะขึ้นมาได้ระดับหนึ่งมีคาดหวังว่าจะ rank S ได้นะ Volkath นะครับแล้วก็สำหรับ slim น่าจะอยู่ที่เดิมเลย <laughs> slim ไม่น่าขึ้น elendor ก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ Y'bneth เนี่ยตอนแรกมันอยู่ rank A เนาะถ้าเกิดมันเก่งมากๆเราว่า double A น่าจะได้หรือดีไม่ดีน่าจะไปแตะ rank S ได้เลยนะสำหรับ Y'bneth ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะไปขนาดไหน นอกนั้นก็ Yan กับ alice เนี่ยดอยว่าน่าจะยังเดิมๆอยู่เพราะคนน่าจะยังไม่ค่อยสนใจมันมากเป็นตัว late game อะเนาะนะแต่ถ้ามันเกิดแล้วว่าไง Yan กับ alice ก็น่าจะมานะครับโอเคคร่าวๆสำหรับ patch นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน